แทน45รู้ค่านี่มันคือ 1 ครับใส่ลงไปครับ หารด้วย 1 บวก cot กำลัง 2a ถ้าแม่นสูตรมองปุ๊บรู้ปั๊บเลย อันนี้มันคือเอกลักษณ์ตรีโกณข้อที่ 3 ถูกไหมคือโคเซกกำลัง2ลบ cot กำลัง2เท่ากับ 1 ถ้าพี่ย้าย cot กำลัง2ไปบวก เห็นนะ โจทย์กำลังบอกว่าถ้าเจอ 1 บวก cot กำลัง 2a เมื่อไหร่ ให้เปลี่ยนเป็นโคเซกกำลัง 2a พี่ไปเปลี่ยนเลยตรงนี้เป็นโคเซกกำลัง 2a รอไว้ ไปต่อนะ จัดรูปต่ออันนี้ครับ 1 ลบ cos กำลัง 2a พี่บอกกันเลย ถ้าทำสีฟ้าเมื่อกี้ได้ สีน้ำเงินนี้ก็ยังทำได้อยู่ เพราะอันนี้เป็นเอกลักษณ์ตรีโกณข้อที่ 1 คือ ไซน์กำลัง 2a บวก cos กำลัง 2a เท่ากับ 1 แปลว่าอะไรแปล